ตั้งแต่ที่นิมใช้ LINE SHOPPING นะคะ รู้สึกว่ายอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า LINE SHOPPING เนี่ยมันเป็น one stop service คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะแชทกับแอดมินก็ได้ หรือว่าจะสั่งซื้อเองก็ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันปิดการขายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ยอดเติบโตขึ้นจริงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นิมนะคะณัฐนรี ลาภมเนกอนันต์ค่ะ ก็นิมเป็นเจ้าของแบรนด์ Mini Project แล้วก็เป็น LINE Shopping Star Seller ค่ะ จุดเริ่มต้นของ Mini Project นะคะ ก็เกิดจากการที่นิมอยากลอง test ไอเดีย คือนิมเป็นคนที่ชอบดูหนังมากๆ แล้วก็ชอบโรงหนังมากๆ คิดว่าเออเนี่ย วายในโรงหนังมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจ นิมคิดว่าเออความจอใหญ่ๆของหนังเนี่ยมันแบบน่าสนใจมากๆ ก็เลยอยากเอาบรรยากาศพวกนั้นนะคะ มาไว้ที่บ้านหรือมาไว้ที่ห้องนอน เลยมองหา Product ที่แบบสามารถตอบโจทย์ได้ ซึ่งนั่นก็คือโปรเจคเตอร์ นิมก็ลองทำการศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ลองทำ research ดู ก็ได้ลองผลิตตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ลองทำ branding แล้วก็เอามาขายค่ะ นอกจากจะมีตัวโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ นิมก็เอาสินค้าตัวอื่นเข้ามาอยู่ด้วยค่ะ ก็มีของตกแต่งบ้านต่างๆ เช่น ตัวโคมไฟ ตัว humidifier ซี ดี player แล้วก็ลำโพง speaker ค่ะ แล้วก็มีนาฬิกาด้วย หลังจากที่ลูกค้าซื้อโปรเจคเตอร์ไปแล้วเนี่ย ก็สามารถมาเลือกดูสินค้าอื่นๆ เอามาตกแต่งห้องได้เหมือนกันค่ะ ตัวคอนเซปต์ของร้านนิมก็เป็น Comfy Corner เนอะอยากให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเพื่อนกับเรา ก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ที่ลูกค้าสนใจแล้วก็ทักแชทมาหาเรา แล้วก็มีการตอบคำถาม พอลูกค้าซื้อไปนะคะ นิมก็มีการแนะนำวิธีการใช้แล้วก็ดูแลไปตลอดจนถึงบริการหลังการขายค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการให้คอนเทนต์พวกแนะนำการแต่งห้อง การจัดห้อง แล้วก็ป้ายยาไอเทมต่างๆในการแต่งห้องให้สวยงามค่ะ ซึ่งการพูดคุยทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นใน LINE SHOPPING ค่ะ ปกติ Mini Project จะไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็จะใช้การออกอีเวนต์เพื่อสร้าง awareness ดังนั้นช่องทางหลักๆของการขายออนไลน์ของเราจะอยู่ที่ LINE SHOPPING ค่ะ ก็ที่จริง Mini Project เป็นร้านแรกๆที่อยู่ใน LINE SHOPPING เลยนะคะ สาเหตุที่นิมเอ่อเลือก LINE SHOPPING เนี่ยก็เพราะว่า LINE SHOPPING มี tools ต่างๆที่สามารถตอบโจทย์ เอส เอ็ม อี ได้เยอะมากๆ ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงค่ะ แล้วนิมรู้สึกว่าด้วยต้นทุนที่ไม่สูงเนี่ยมันทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถเติบโตได้ค่ะ นิมก็เลยไม่ได้ลังเลที่จะใช้ LINE SHOPPING ในการขายของค่ะ LINE SHOPPING มีพื้นที่ให้ Mini Project เนี่ยสร้างคอนเทนต์ได้หลายแบบมากเลย มีทั้ง format วิดีโอ รูปภาพ แล้วก็เป็นข้อความค่ะ นิมพยายามโฟกัสให้คอนเทนต์ของเราไม่ได้มีแค่การขายของอย่างเดียว ให้เราทำตัวเหมือนเป็นเพื่อน สมมติถ้ามันมีไอเดียอะไรที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ ก็สามารถแนะนำไปได้ นิมได้รับไอเดียต่างๆมาจากลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ยกตัวอย่างอันนึงคือปกติแล้วโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะเอาไว้ฉายดูหนังเนาะ ทีนี้ลูกค้าคนหนึ่งของนิมเขาเอาตัวโปรเจคเตอร์ไปฉายเป็นรูปวิวทะเลวิวสวน ทำให้ห้องของเขาเนี่ยดูแบบสะอาด ดูแบบโล่ง ดูแบบสบายมากขึ้น แล้วนิมก็เห็นว่าเฮ้ยไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยเอาคอนเทนต์พวกนั้นนะคะมาต่อยอด ที่จริงตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยมันสามารถฉายได้หลายที่มากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะห้องนอน นิมเลยเอาโปรเจคเตอร์เนี่ยเอาไปฉายที่แคมป์ แล้วนิมก็ถ่ายวิดีโอมา แล้วก็เอาวิดีโอพวกนั้นเนี่ยมาทำเป็น rich video แล้วก็ broadcast ส่งให้ลูกค้าค่ะ ก็ที่จริงถือว่าเป็นจุดเด่นของ LINE SHOPPING เลยก็ว่าได้ที่มันจะมีตัว Quick Reply เอาไว้ คือนิมสามารถกด Save Template เอาไว้ว่านิมอยากจะให้แอดมินเนี่ยตอบลูกค้ากลับไปประมาณว่ายังไง ให้คงคอนเซปต์ความแบบ friendly ความเป็นแบบเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ ก็ LINE Point นะคะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เกิดการซื้อซ้ำเยอะมาก เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมองว่า เอ้ย การที่เราซื้อของชิ้นหนึ่งไปแล้ว แล้วเราได้ LINE Point เพื่อเอากลับมาเป็นส่วนลดในชิ้นต่อไปเนี่ยมันคุ้มมากๆเลยรู้สึกว่าฟีเจอร์เนี้ยช่วยให้ยอดขายของร้านพุ่งขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ที่จริงนิมมองว่า LINE SHOPPING อ่ะเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายมากๆต่อร้านค้าในการสมัครแล้วก็ลงสินค้าเข้าขายนะคะ ก็คือสามารถกดแล้วก็ add detail สินค้า แล้วก็เท่านั้นก็เปิดร้านค้าได้เลยค่ะ ในฝั่งของลูกค้าเนี่ยก็ซื้อง่ายเหมือนกัน แล้วก็นิมมองว่าการที่การซื้อขายมันเกิดขึ้นได้ง่าย มันทำให้ร้านค้าสามารถขยายแล้วก็เติบโตได้ค่ะ ก็อยากให้ร้านค้านะคะมาใช้ LINE SHOPPING กัน เพราะว่า LINE SHOPPING เนี่ยทำให้ร้านค้ากับลูกค้าเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ เราสามารถ broadcast ข้อความพูดคุย แล้วก็ส่งวิดีโอส่งรูปภาพให้กับลูกค้าได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ LINE SHOPPING เนี่ยไม่เก็บค่า จี พี ด้วยทำให้ลดต้นทุนไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนิมเลยอยากให้ร้านค้านะคะมาใช้ LINE SHOPPING กันค่ะ